ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่เหนือกว่ารถยนต์ทั่วไป สิ่งที่อยู่บนขอบเขตของวิศวกรรมและเทคโนโลยีป้องกันประเทศ นั่นคือเครื่องยิงขีปนาวุธ ICBM หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ICBM Missile Launcher ยานพาหนะสุดทรงพลังและมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ระดับโลก มาดูกันว่าอะไรทำให้เจ้าสิ่งนี้กลายเป็นสุดยอดผลงานวิศวกรรม เริ่มแรกมาดูภายนอก Exterior แค่เห็นครั้งแรกคุณจะสัมผัสได้ถึงความใหญ่โตมหึมา เครื่องยิง ICBM นี้ถูกสร้างบนโครงสร้างขนาดยักษ์แบบ Heavy Duty ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงล้วนๆไม่ได้มีเส้นสายหรูหราหรือดีไซน์สวยงามเหมือนรถทั่วไป แต่มันเต็มไปด้วยพลังแห่งความน่าเกรงขาม ตัวรถยาวได้ถึง ยี่สิบ เมตรติดตั้งบนแพลตฟอร์มล้อ แปด เพลาหรือแม้กระทั่ง สิบสอง เพลามีกรอบป้องกันรอบตัวพร้อมลายพรางที่กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมทางทหาร ด้านบนคือแท่นยิงขนาดยักษ์ที่สูงตระหง่านราวกับป้อมเคลื่อนที่ และที่ขาดไม่ได้คือยางขนาดมหึมา ที่สร้างมาเพื่อรองรับน้ำหนักมหาศาลและวิ่งบนทุกสภาพพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะหรือพื้นที่ขรุขระ ต่อมาในด้านสมรรถนะ Performance สำหรับเครื่องนี้ไม่ได้วัดกันที่แรงม้าหรือความเร็วสูงสุด แต่เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ ความสามารถในการเคลื่อนที่และการพร้อมรบเครื่องยิง ICBM ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพัน แรงม้าเพียงพอที่จะเคลื่อนย้ายร่างมหึมานี้ไปตามเส้นทางที่ยากลำบากได้ แม้มีขนาดใหญ่แต่ก็สามารถวิ่งบนถนนได้ถึง สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักและรักษาสมดุลแม้อยู่บนพื้นที่ไม่เรียบ สิ่งสำคัญที่สุดคือระบบเตรียมยิง ที่สามารถหยุดรถกางขาตั้งไฮดรอลิกและยกขีปนาวุธขึ้นในตำแหน่งพร้อมยิงได้ภายในไม่กี่นาที สมรรถนะเช่นนี้คือหัวใจในการป้องกันประเทศ ในส่วนของระบบความปลอดภัย Safety Feature ความปลอดภัยที่นี่ไม่ได้หมายถึงถุงลมหรือเข็มขัดนิรภัย แต่เป็นการปกป้องทั้งลูกเรือและขีปนาวุธ หัวเก๋งของรถหุ้มเกราะเต็มรูปแบบ ป้องกันกระสุนและสะเก็ดระเบิดระบบอิเล็กทรอนิกส์ถูกป้องกันจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้ยังทำงานได้แม้อยู่ในสภาพสงครามเต็มรูปแบบ ระบบเชื้อเพลิงถูกออกแบบเพื่อลดความเสี่ยงต่อการระเบิด ขณะที่ระบบรักษาสมดุลขณะยิงช่วยให้การปล่อยขีปนาวุธแม่นยำสูงสุด อีกทั้งยังมีระบบยกเลิกการยิงอัตโนมัติและช่องทางสื่อสารที่ปลอดภัย เพื่อให้ลูกเรือสามารถหนีออกมาได้ในกรณีฉุกเฉิน มาดูจุดขายที่โดดเด่น Unique Selling Point สิ่งที่ทำให้เครื่องยิง ICBM แตกต่างคือความสามารถในการเคลื่อนที่พร้อมกับอาวุธทำลายล้างสูง ขีปนาวุธที่ถูกเก็บไว้ในฐานยิงตายตัวนั้นเปราะบางและเสี่ยงต่อการโจมตี แต่รถยิงเคลื่อนที่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลา ทำให้ยากต่อการตรวจจับอีกทั้งยังมีความสามารถในการเตรียมยิงได้อย่างรวดเร็ว และการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธขนาดมหึมานี้ยังสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยาอย่างมหาศาลต่อคู่แข่ง จุดเด่นอีกอย่างคือความแม่นยำและความน่าเชื่อถือของระบบ ที่สามารถยกและปล่อยขีปนาวุธน้ำหนักหลายตันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้มาพูดถึงราคา Price แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเจอในโชว์รูมหรือป้ายลดราคา ราคาของเครื่องยิง ICBM หนึ่ง คันพร้อมระบบทั้งหมดอาจสูงถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรวมไปถึงขีปนาวุธระบบควบคุมสั่งการและเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งหมดแม้จะมีมูลค่ามหาศาลแต่หากมองในแง่การป้องกันประเทศ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อแลกกับอำนาจการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่มีใครเทียบได้ สุดท้ายคือบทสรุป Conclusion เครื่องยิง ICBM ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจความปลอดภัยและสุดยอดผลงานทางวิศวกรรมภายนอกดูแข็งแกร่งดุดันสมรรถนะเชื่อถือได้ในทุกสภาพแวดล้อม ระบบความปลอดภัยป้องกันทั้งลูกเรือและขีปนาวุธ และจุดขายที่ไม่เหมือนใครคือการเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและความสามารถในการยับยั้งศัตรู ถึงแม้ราคาจะสูงเกินกว่าที่เราจะนึกถึง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องขององค์การครอบครองส่วนบุคคล แต่คือเรื่องความมั่นคงของประเทศ และนี่ก็คือการรีวิวที่แตกต่างออกไปจากสิ่งที่เรามักพูดกัน ไม่ใช่แรงม้าความสะดวกสบายหรือการประหยัดน้ำมันแต่คือภาพสะท้อนของวิศวกรรมที่เดิมพันด้วยอนาคตของชาติ เครื่องยิง ICBM ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือคำประกาศพลังอำนาจที่เคลื่อนที่ได้ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thailand Auto Review เพื่อชมการเจาะลึกยานพาหนะที่น่าทึ่งที่สุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ